เช้าวันธรรมดา ไรเดอร์คนหนึ่งจอดมอเตอร์ไซค์หน้าตึกยักษ์ ทุกสายตาดูแคลน ทุกเสียงกระซิบเต็มไปด้วยการตัดสิน ไม่มีใครรู้ว่า ชื่อของเขากำลังจะปรากฏบนจอผู้บริหาร ไม่มีใครคาดคิดว่า สาวออฟฟิศข้างกาย คือคนที่ทั้งตึกต้องก้มหน้าให้ และเมื่อความลับถูกเปิด ทั้งบริษัทต้องหยุดหายใจ ถ้าคุณคิดว่านี่คือเรื่องรักธรรมดา คุณคิดผิด เพราะตอนจบของเรื่องนี้ ไม่มีใครลุกขึ้นจากเก้าอี้ได้เหมือนเดิม ดูให้จบ เพราะความจริงกำลังจะทำให้คุณอึดอัด มากกว่าที่คิดเช้าวันจันทร์อากาศชื้น กลิ่นไอเสียผสมกับกลิ่นกาแฟร้อนลอยคละคลุ้งบนฟุตบาท เสียงมอเตอร์ไซค์คันเก่าดับลงหน้าตึกสำนักงานสูง ชายหนุ่มในเสื้อไรเดอร์สีเหลืองถอดหมวกกันน็อกอย่างเหนื่อยล้า เหงื่อไหลผ่านขมับ มือสั่นเล็กน้อยจากการขับรถทั้งคืน หญิงสาวในชุดออฟฟิศสีอ่อนก้าวลงจากรถ รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นปูนเกิดเสียงแหลมสั้น เธอยิ้ม รอยยิ้มนั้นอบอุ่นเกินกว่าจะเข้ากับเช้าวุ่นวาย สายตาของผู้คนรอบข้างเริ่มจับจ้อง บางคนหัวเราะเบา บางคนกระซิบด้วยน้ำเสียงดูแคลน ไรเดอร์ยื่นขวดน้ำให้เธอ มือหยาบกร้านสัมผัสปลายนิ้วที่เย็นนุ่ม หัวใจเขาเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะความกดดันที่กดทับอยู่ข้างใน ประตูกระจกอัตโนมัติของตึกเปิดออก ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพุ่งเข้าปะทะใบหน้า หญิงสาวชะงัก เสียงสนทนาภายในล็อบบี้เงียบลงทันที จอขนาดใหญ่กลางโถงสว่างวาบ โลโก้บริษัทระดับประเทศปรากฏเด่นชัด ชื่อกรรมการบริหารเลื่อนผ่านช้า ตัวอักษรสีขาวคมกริบ เสียงลมหายใจของไรเดอร์ขาดห้วง ความเย็นแล่นขึ้นสันหลัง ชื่อแรกบนจอ คือชื่อของหญิงสาวที่ยืนข้างเขา เสียงซุบซิบกลายเป็นความเงียบงัน สายตาหลายสิบคู่เบิกกว้าง หญิงสาวกุมมือเขาแน่น ฝ่ามืออุ่น มั่นคง ก่อนที่ชื่อถัดไปจะปรากฏ ชื่อที่เขาซ่อนมาตลอดหลายปี ชื่อที่ไม่มีใครในที่นั้นคาดคิดว่าจะเป็นของไรเดอร์ตกอับคนนี้ ชื่อของเขาสว่างวาบกลางจอ ตัวอักษรนิ่ง หนัก เหมือนกดทับอากาศทั้งโถง เสียงหายใจของคนรอบข้างสะดุดพร้อมกัน พนักงานต้อนรับกลืนน้ำลายดังชัด เสื้อไรเดอร์สีเหลืองดูหม่นลงในสายตาทุกคน คราบฝุ่นที่แขนเสื้อกลับเด่นชัดอย่างน่าประหลาด เขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง ทั้งที่อากาศยังคงเย็นจัด เสียงฝีเท้าดังจากด้านใน ช้า เป็นจังหวะ มั่นคง ผู้จัดการหลายคนหยุดยืน ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาไม่กล้าสบ หญิงสาวขยับเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมอ่อนผสมกลิ่นกระดาษใหม่ลอยมาแตะจมูก หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น จังหวะไม่สม่ำเสมอ เสียงโทรศัพท์เครื่องหนึ่งสั่น แล้วเงียบลงทันที ลิฟต์ผู้บริหารเปิดออก เสียงดังแผ่ว แต่เหมือนสะท้อนทั้งตึก คณะกรรมการอาวุโสก้าวออกมา สายตาหลายคู่หยุดที่เขา ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำพูด บรรยากาศหนักอึ้ง เหมือนอากาศข้นจนหายใจลำบาก เขาขยับนิ้ว สัมผัสมือของเธออีกครั้ง แรงบีบแน่นขึ้น ความทรงจำเก่าหลั่งไหล ห้องประชุมมืด ไฟนีออน เอกสารลับ เสียงขู่ เสียงต่อรอง ภาพวันนั้นซ้อนทับกับปัจจุบัน เหงื่อที่เคยเย็นเฉียบ กลับมาอีกครั้ง ผู้จัดการฝ่ายหนึ่งก้าวออกมา เสียงรองเท้าหนังดังสะท้อน แต่หยุดกึกก่อนถึงตัวเขา สายตาคู่นั้นสั่น ปากแห้ง คำพูดติดอยู่ในลำคอ หญิงสาวยกคางขึ้นเล็กน้อย สีหน้าเรียบ ดวงตาคม เยือกเย็น แรงกดดันในอากาศเพิ่มขึ้น เหมือนก่อนพายุใหญ่ เขารู้สึกถึงบางอย่างกำลังแตก ไม่ใช่เสียง แต่เป็นความลับ มือของเธอยังไม่ปล่อย และเขารู้ดีว่า ทันทีที่ใครสักคนเอ่ยชื่อเขาออกมา ทุกอย่างในตึกนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้น เหมือนมีบางอย่างกดทับหน้าอก แสงไฟในโถงสะท้อนพื้นหินอ่อน ขาวเกินไป สว่างเกินไป ความเงียบยาว ยาวจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ชายชราในสูทสีเข้มขยับตัว มือเหี่ยวย่นแตะไม้เท้าเบา เสียงกระทบพื้นดังชัด สายตาของเขาจ้องตรง ไม่กระพริบ ไรเดอร์รู้สึกถึงลำคอแห้งผาก กลืนไม่ลง หายใจไม่ทั่วท้อง กลิ่นโลหะจากลิฟต์ผสมกลิ่นน้ำหอม กลายเป็นกลิ่นแปลกประหลาด ชวนเวียนหัว หญิงสาวยังยืนข้างเขา ไหล่ตรง ไม่สั่น เสียงกระซิบจากมุมหนึ่งของโถง เบา แต่คม เหมือนใบมีด พนักงานบางคนก้มหน้า บางคนถอยหลังหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว เขารู้สึกถึงสายตานับไม่ถ้วน เหมือนเข็มเล็กๆทิ่มแทงทั่วแผ่นหลัง ความร้อนเริ่มไต่จากปลายเท้า ขึ้นมาถึงหน้าอก ภาพอดีตผุดขึ้นอีกครั้ง คืนฝนตก เสียงโทรศัพท์กลางดึก ข้อตกลงที่ไม่มีใครควรได้ยิน นิ้วมือของเขาเกร็ง เล็บจิกฝ่ามือตัวเอง เสียงสูดลมหายใจลึกดังจากใครบางคน เหมือนเตือน เหมือนขู่ หญิงสาวขยับก้าวไปข้างหน้า เพียงครึ่งก้าว แรงกุมมือแน่นขึ้นอีก หนักแน่น ไม่ลังเล จอขนาดใหญ่เปลี่ยนภาพ ตัวเลข กราฟ ข้อมูลที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึ่ง ราวกับพยายามกลบความตึงเครียด เขารู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ขมับ เย็น ไหลช้า ผู้บริหารอีกคนขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา ความเงียบแตกออกเล็กน้อย เหมือนกระจกที่เริ่มร้าว เขารู้ว่า ช่วงเวลานี้ คือเส้นบางๆระหว่างชีวิตที่ทุกคนเชื่อ กับความจริงที่กำลังจะโผล่พ้นเงา และไม่มีใครในโถงนั้น พร้อมจะรับมันได้ทั้งหมด เสียงรองเท้าหนังขยับอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม อากาศเหมือนหดแคบ ผนังสูงรอบโถงกดเข้าหากันช้าๆเขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยใต้ฝ่าเท้า เหมือนตึกทั้งหลังหายใจ ชายชราเงยหน้าขึ้น รอยย่นข้างตาลึก ดวงตาแข็งกร้าว แสงจากจอส่องสะท้อนแว่นตา จนมองไม่เห็นแววตาที่แท้จริง ไรเดอร์ขยับไหล่ เสื้อผ้าหยาบเสียดสีกับผิวหนัง ความรู้สึกนั้นชัดเจนกว่าที่เคย เสียงกระดาษถูกกำแน่น ยับ ดังกรอบ หญิงสาวสูดลมหายใจช้า สม่ำเสมอ เหมือนควบคุมทุกจังหวะ เขารับรู้ถึงความเย็นจากพื้น ผ่านรองเท้าผ้าใบเก่า ลามขึ้นมาตามขา ภาพอดีตเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นการรอคอย เสียงแจ้งเตือนจากระบบรักษาความปลอดภัยดังสั้น ไฟสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีแดง พนักงานรักษาความปลอดภัยหยุดนิ่ง มือชะงักกลางอากาศ เสียงกลืนคอจากหลายคนดังพร้อมกัน เหมือนสัญญาณที่ไม่มีใครตั้งใจ หญิงสาวหันไปมองเขา สายตานั้นนิ่ง ลึก เหมือนถามโดยไม่ต้องใช้คำพูด เขาพยักหน้าเพียงเล็กน้อย หัวใจเต้นช้าลง หนัก มั่นคง ผู้บริหารหญิงคนหนึ่งก้าวถอย ส้นรองเท้าสะดุด เกือบล้ม เสียงโลหะจากประตูลิฟต์ดังอีกครั้ง เหมือนคำเตือนซ้ำ จอขนาดใหญ่เปลี่ยนข้อมูลอีกครั้ง ชื่อโครงการลับ ตัวเลขมหาศาล ความเงียบกลับมาครอบงำ แต่ครั้งนี้ หนักกว่าเดิม ไรเดอร์ยกสายตาขึ้น มองตรงไปข้างหน้า แสงสะท้อนในดวงตาเขา ไม่ใช่ความอ่อนล้าอีกต่อไป บรรยากาศเริ่มเปลี่ยน ช้า แต่ชัด เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่เคยแบก กำลังถูกโยนกลับไปยังผู้ที่ยืนรอบตัว ลมหายใจของเขาสม่ำเสมอ มั่นคง และในวินาทีนั้น ทุกคนในโถงเริ่มเข้าใจ ว่าความเงียบนี้ ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง ที่กำลังคลี่คลายออกมาอย่างไม่อาจหยุดยั้งเสียงเครื่องปรับอากาศหยุดลงกระทันหัน ความเงียบที่ตามมาแน่นจนเจ็บหู เขาได้ยินเสียงเลือดไหลในขมับ ชัด สม่ำเสมอ แสงไฟบางส่วนกระพริบ เงาของผู้คนบิดเบี้ยวบนผนังหินอ่อน หญิงสาวขยับนิ้ว เหมือนสัญญาณบางอย่าง เล็ก แต่เฉียบขาด จอขนาดใหญ่เปลี่ยนอีกครั้ง ภาพเอกสารภายใน รหัส ลายเซ็น หลายคนเบิกตากว้าง บางคนถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ไรเดอร์รู้สึกถึงอากาศเย็นจัด ไหลผ่านต้นคอ เหมือนมือที่มองไม่เห็น เสียงหอบหายใจดังจากมุมหนึ่ง สั้น ที่ ชายชรากระแทกไม้เท้าลงพื้น เสียงดังสะท้อน เหมือนคำสั่ง แต่ไม่มีใครขยับ หญิงสาวปล่อยมือเขาชั่วครู่ ก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบ ส้นรองเท้ากระทบพื้น แต่ละก้าวชัด หนักแน่น เขายืนอยู่ที่เดิม รับรู้ถึงสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ดูแคลน ไม่ใช่สงสัย แต่เป็นความหวาดระแวง กลิ่นอากาศเปลี่ยน ไม่ใช่กลิ่นสำนักงาน แต่เป็นกลิ่นของความลับที่ถูกเปิด จอแสดงตัวเลขลดลงอย่างรวดเร็ว เส้นกราฟดิ่ง เหมือนหัวใจใครบางคน เสียงครางเบา แทบไม่ได้ยิน หญิงสาวหยุดยืน หันกลับมามองเขา สายตานั้นนิ่ง มั่นใจ ไร้ความลังเล เขาก้าวออกจากเงา ครั้งแรกในเช้านั้น เสื้อไรเดอร์สีเหลืองรับแสงเต็มที่ สด เด่น ผิดที่ผิดทาง ความรู้สึกอึดอัดในอกเริ่มคลาย แทนที่ด้วยความเย็นเฉียบ เสียงสัญญาณเตือนดังอีกครั้ง ยาว ต่อเนื่อง พนักงานรักษาความปลอดภัยเริ่มขยับ แต่หยุดทันที เหมือนได้รับคำสั่งที่ไม่มีเสียง เขารู้สึกถึงแรงสั่นจากพื้น เบา แต่ต่อเนื่อง ผนังกระจกด้านหนึ่งสะท้อนภาพเขา ชายธรรมดา ในสายตาคนอื่น แต่แววตาไม่ธรรมดาอีกต่อไป ความทรงจำสุดท้ายผุดขึ้น คำสัญญา วันที่เลือกหายไป เพื่อรอเวลานี้ ลมหายใจของเขาลึก ชัด และในโถงที่ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าขยับ ความจริงกำลังยืนอยู่ตรงกลาง ในคราบของไรเดอร์กอบ และมันกำลังจ้องกลับไปยังทุกคน อย่างไม่ขออนุญาต เสียงไฟฟ้ากระตุกเบา เหมือนระบบทั้งตึกเริ่มลังเล เงาสะท้อนบนกระจกสั่นไหว ภาพของเขาแตกออกเป็นหลายชั้น ผู้บริหารคนหนึ่งยกมือขึ้น แต่ปล่อยลงช้า เหมือนรู้ว่าท่าทางนั้นไร้ความหมาย อากาศเริ่มอุ่น ไม่ใช่จากเครื่องปรับอากาศ แต่จากความตึงเครียดที่สะสม ไรเดอร์รู้สึกถึงเหงื่อที่ฝ่ามือ เปียก แต่ไม่เย็น หญิงสาวหันกลับมายืนข้างเขาอีกครั้ง ไหล่แทบแตะกัน ระยะห่างเพียงเล็กน้อย แต่สร้างแรงกดดันมหาศาล เสียงกลืนขดังจากแถวหน้า ตามด้วยความเงียบ จอขนาดใหญ่เริ่มแสดงวิดีโอ ภาพห้องประชุมลับ วันที่ไม่มีใครควรจดจำ หลายคนเม้มปากแน่น กรามเกร็งจนเห็นชัด เขาได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นของความกลัว เจือโลหะ เสียงหัวใจของตัวเองชัดเจนขึ้น หนัก มั่น หญิงสาวขยับศีรษะเล็กน้อย ผมยาวไหว สะท้อนแสงไฟ เขารู้ว่าการขยับเพียงครั้งเดียวกำลังเปลี่ยนสมดุลทั้งหมด พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ แต่ฝ่าเท้าเขามั่นคง ชายชราขยับถอย เพียงก้าวเดียว แต่สายตาไม่ละ เสียงพิมพ์แป้นคีย์บอร์ดดังจากที่ไหนสักแห่ง รัว รีบเร่ง หน้าจอใหญ่หลายจอเปิดพร้อมกัน ข้อมูลซ้อนทับ ตัวเลขวิ่งไม่หยุด พนักงานบางคนเริ่มหายใจแรง ไหล่กระเพื่อม เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เหมือนตึกทั้งหลังรับรู้ ว่าความลับกำลังถูกดึงขึ้นจากใต้ดิน หญิงสาวเอนตัวเข้ามาใกล้ กระซิบเบา เสียงนั้นแทบไม่หลุดออกมา แต่เขาได้ยินชัด ลมหายใจของเขาชะงัก เพียงเสี้ยววินาที สายตาของเขากวาดผ่านผู้คน ใบหน้าที่เคยคุ้น แต่ตอนนี้แปลกหน้า ความเงียบที่ปกคลุม ไม่ใช่ความว่าง มันคือแรงดึง ก่อนบางอย่างจะหลุดออกมาอีกขั้นแรงดึงนั้นแน่นขึ้น เหมือนเชือกที่ถูกดึงจนใกล้ขาด เสียงโลหะเสียดสีกันดังจากเพดาน แผ่ว แต่ชวนขนลุก ไฟสำรองติดขึ้น แสงสีส้มฉาบทั่วโถง เงาคนยืดยาวผิดรูป ไรเดอร์รู้สึกถึงกลิ่นฝุ่น เก่า อับ เหมือนความลับที่ถูกปิดทับมานาน หญิงสาวยืนนิ่ง ดวงตาสะท้อนแสงสีส้ม คม เย็น เขาได้ยินเสียงฟันกระทบกัน ไม่รู้ว่าเป็นของใคร จอภาพหลักค้างไปชั่วขณะ ภาพแตก เป็นเส้น แล้วข้อมูลชุดใหม่ก็ปรากฏ รายชื่อ วันที่ ยอดเงิน เสียงอุทานถูกกลืนกลับลงคอ หลายคนเอามือปิดปาก ไรเดอร์รู้สึกถึงแรงสั่นที่ท้อง เหมือนบางอย่างกำลังจะโผล่ เสียงฝีเท้าถอยหลังดังระรัว สับสน ไร้ทิศทาง ชายชรากลุ่มไม้เท้าแน่น ข้อขาว มือสั่น หญิงสาวขยับไหล่ สูดลมหายใจยาว ช้า อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงเครื่องจักร เขารู้สึกถึงน้ำหนักของสายตา ไม่ใช่การจ้องมอง แต่เป็นการประเมิน จอเริ่มแสดงภาพสด มุมกล้องจากห้องหนึ่ง แสงสลัว เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกัน ชื่อหนึ่งถูกพูดออกมา เบา สั่น ไรเดอร์หลับตาชั่วครู่ ภาพในหัวชัดเจน คืนที่ต้องเลือก ระหว่างการหายไป กับการล่มสลายของทุกอย่าง เมื่อเขาลืมตา โลกตรงหน้าดูช้าลง หญิงสาวยกมือขึ้น เพียงเล็กน้อย การเคลื่อนไหวนั้นทำให้ทุกคนหยุด เหมือนถูกกดปุ่ม เสียงเตือนจากระบบดังอีกครั้ง คราวนี้ยาวกว่าเดิม ไฟบางดวงดับ ความมืดแทรกเข้ามาเป็นหย่อมๆ กลิ่นอากาศเปลี่ยน เหมือนฝนก่อนตก ไรเดอร์รู้สึกถึงแรงเต้นในขมับ ชัด หนัก เขาขยับเท้าไปข้างหน้า เพียงก้าวเดียว เสียงนั้นดังเกินคาด สะท้อนทั่วโถง หลายคนสะดุ้ง บางคนหันหนี หญิงสาวไม่หัน ยังมองไปข้างหน้า จอภาพเริ่มเลื่อนข้อมูลเร็วขึ้น เหมือนเร่งเวลา เขารู้ดีว่า ยิ่งข้อมูลปรากฏ ทางถอยยิ่งหายไป อากาศเริ่มอึดอัด หายใจลำบาก ไรเดอร์สัมผัสถึงหัวใจ เต้น มั่นคง ไม่ลังเล ความกลัวที่เคยฝังลึก เริ่มคลาย แทนที่ด้วยความนิ่ง เสียงโลหะจากประตูด้านข้างดังขึ้น ช้า ฝืด เงาร่างหนึ่งปรากฏในความมืด ไม่ชัด แต่สูง หลายคนหันไปมองพร้อมกัน ความตื่นตระหนกแผ่ซ่าน หญิงสาวขยับมืออีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนกว่าเดิม เหมือนสัญญาณ เหมือนคำสั่ง ไรเดอร์รับรู้ได้ทันที ว่าสิ่งที่กำลังเข้ามา ไม่ใช่แค่ความจริง แต่มันคือผลลัพธ์ ของการรอคอยอันยาวนาน ที่กำลังจะเผยตัวต่อหน้าทุกคน เงาร่างนั้นก้าวออกมาจากความมืด ช้า หนัก ทุกก้าวเหมือนทับลงบนประสาทของทุกคน เสียงฝีเท้าก้องกังวาน สะท้อนกลับไปมา เหมือนตึกไม่อยากเก็บเสียงนี้ไว้ แสงไฟฉุกเฉินสาดผ่านใบหน้า เผยให้เห็นดวงตาที่ไม่แสดงอารมณ์ พนักงานหลายคนจำได้ทันที ลมหายใจสะดุด ไหล่หด ชื่อหนึ่งผุดขึ้นในหัวพร้อมกัน ชื่อที่ควรถูกลืมไปแล้ว ไรเดอร์รู้สึกถึงแรงสั่นในอก ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นการยืนยัน หญิงสาวยังคงนิ่ง เหมือนคาดเดาทุกอย่างไว้แล้ว ชายร่างสูงหยุดห่างออกไปไม่กี่เมตร มือประสานด้านหลัง ท่าทางสงบเกินไป กลิ่นโลหะจากประตูยังคงค้าง ผสมกับกลิ่นเหงื่อและความตึงเครียด จอภาพหลักหยุดเลื่อน ภาพค้าง เหมือนรอ ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าขยับ ไรเดอร์รู้สึกถึงความเงียบที่เปลี่ยนรูป ไม่ใช่การกดทับ แต่เป็นการเปิดทาง หญิงสาวขยับศีรษะเล็กน้อย เหมือนรับรู้การมาถึง ชายร่างสูงเอียงคอ สายตากวาดผ่านผู้คน ช้า ละเอียด หลายคนหลบสายตา บางคนหน้าซีดจนเห็นเส้นเลือด อากาศเหมือนเย็นลงอีกระดับ ทั้งที่ไฟฉุกเฉินยังคงส่อง ไรเดอร์ขยับนิ้ว คลาย แล้วกำแน่นอีกครั้ง ภาพอดีตผุดขึ้นซ้อน ห้องปิดตาย เสียงประตูล็อก คำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธ หัวใจเต้นช้าลง เหมือนเตรียมรับแรงกระแทก ชายร่างสูงหยุดสายตาที่เขา เพียงชั่วอึดใจ รอยย่นเล็กๆข้างดวงตาปรากฏ ไม่ใช่รอยยิ้ม แต่คล้ายการรับรู้ หญิงสาวก้าวครึ่งก้าว ยืนนำหน้าเขาเล็กน้อย ท่าทางนั้นทำให้หลายคนสะดุ้ง เหมือนแนวป้องกันถูกวางไว้ เสียงไฟฟ้าครางต่ำ ระบบสำรองเริ่มทำงานหนัก จอภาพด้านข้างเปิดเพิ่ม ภาพจากหลายสถานที่ หลายมุม หลายชั้น ข้อมูลที่ไม่ควรเชื่อมโยง เริ่มต่อกัน ไรเดอร์รู้สึกถึงแรงกดที่ไหล่ เหมือนน้ำหนักหลายปีถูกย้ายออก ลมหายใจเขาลึก ชัด ชายร่างสูงขยับริมฝีปาก ช้า เหมือนเลือกคำ แต่ยังไม่มีเสียง ความเงียบในวินาทีนั้น ไม่ใช่ความว่างเปล่า มันคือช่วงเสี้ยว ก่อนโครงสร้างทั้งหมด จะเริ่มร้าวจากภายในหญิงสาวยืนตรง สายตานิ่ง มั่นคง ไรเดอร์ก้าวมายืนเคียงข้าง ไหล่ชนกัน ไม่ถอย ชายร่างสูงสูดลมหายใจ เอ่ยคำแรกด้วยเสียงเรียบ ยอมรับ จอภาพค่อยๆมืดลง ข้อมูลหยุดนิ่ง ความจริงถูกวางไว้ครบถ้วน ผู้คนในโถงลดสายตา บางคนทรุด บางคนยืนนิ่งเหมือนหิน เสียงสัญญาณเตือนเงียบหาย ไฟฉุกเฉินดับ แสงขาวปกติกลับมา อากาศโล่งขึ้น เหมือนพายุผ่านพ้น หญิงสาวหันมามองเขา รอยยิ้มอ่อน อบอุ่น ไรเดอร์รู้สึกถึงความเบา ในอก ในไหล่ ในหัวใจ พวกเขาเดินไปพร้อมกัน ก้าวเดียวกัน จังหวะเดียวกัน ประตูกระจกเปิดออก แสงแดดส่องเข้ามา เสียงเมืองดังขึ้นอีกครั้ง ชีวิตเดินต่อ และในวันธรรมดานั้น ตำนานได้วางตัวลงอย่างเงียบงัน เหลือเพียงความจริง และความรัก ที่ยืนหยัดอยู่ได้โดยไม่ต้องซ่อนอีกต่อไป